โดเนเชีย
อุ้ย
มาสั่งลักผลไม้แบกครับผม
เฮ้ย ขอบคุณคุณซีซ่าครับรักผลไม้แบกได้เลยครับได้เลยครับเดี๋ยวจดไว้ให้นะก็ใครมาก่อนผมไปคนนั้นอะหมายถึงคาตากับลักอะเพราะว่า item คล้ายๆกันใช้นาชอเหมือนกันต้องล็อกนาชอไว้ทั้งคู่มีแค่คาตาจะแปลกตรง Edge of Night อีกตัวหนึ่งไม่ใช้จะเป็นคาตาลีน่าหรือลักมาก่อนไม่มาสักคนมีแต่ Gambit ที่มาผลไม้ใหม่ลักมันทำอะไรได้ผมลืมไปแล้วไอ้ cast 2แล้วใหญ่ขึ้นอะไรสักอย่างจำไม่ได้เหมือนกัน skill ของลักจะระเบิดเป็นระยะ2ช่องในทุกๆการไล่ครั้งที่2ก็คือจะกว้างขึ้นทุกๆ cast 2จะกว้างขึ้น
仲間2025。
Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show 2025 เตรียมพบเจอกับเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังที่บูธของ Richman Shop และเหล่า player อีกมากมาย แถมตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กิจกรรมอัดแน่นทุกวันและกิจกรรมของลับพิเศษจาก Ragnarok Genesis Thailand Game Show 2025 จะจัดในวันที่ 17-19 ตุลาคม ที่ศูนย์กลางประชุมสิริกิติ์อย่าลืมแวะมาที่บูธ Richman Shop ล่ะคุม item ผมควรหยิบคุม item เนาะเพราะว่าเราต้องการ best in slot ทำไมเดี๋ยวนะ
For tranquility.
แม่งสึกเป็น Heart of Gold ไม่เก่งเลย อยากได้ผลไม้ไอ้นั่นนะ Rising K หาหน้าชอเนาะแปะอันนี้ไว้ แอดมินมาไง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันก็กอยไปกัน CG ดึง CG คืออะไร Crystal Gambit อะไรไม่ได้ดึงผมเล่นเป็นทางผ่านได้6รอบได้อ่ะใช่6รอบได้1 2 3 4 5 6 6รอบไม่มาสักตัวทั้งลักทั้งคาตาลีน่าเสกครั้งที่2จะแรงขึ้นบวกใหญ่ขึ้นช่องหนึ่งจะกว้างขึ้นเอ้าแล้วผมชนะแทนที่จะเอา Heart of Gold มา คือผมไม่คิดว่าผมจะชนะจาก Heart of Gold ไงกูรอไปเถอะนาชอไอ้เหี้ย ลักมาแล้วอะแต่ถ้าลักมาผมต้องขายเพื่อใส่ผลไม้ไปเลย ก็ซื้อไปก่อน ใครมาก่อนไปคนนั้นนะครับ Time Skip Artifact Item 2 บาทเขาได้คาตาลีน่าอันนี้ดาบอันนี้ Artifact ได้ซอนยาพาราดอกแล้วก็บัมเบิล ลักเขาเล่นอะไรกันวะคนดูมันมีในเว็บปะเขาเล่นโซไฟเตอร์เยอะหรือว่าเล่นซอ6ไปเลย เป็นทางผ่านแกมบิเสียใจพาไปได้ตัวนี้ทางผ่านเอ้าทำไมพี่ๆเขาเป็นทางผ่านให้ผมมานั่งรับเมนูไงเมื่อไหร่เมื่อกี้มันก็มีใจแอนเบลไม่ใช่เหรอใครก็ได้กอกลับไปดูดิสองอันนี้มันไม่เปลี่ยนเหรอไอสัตว์มันสลับที่กันเหรอ โยมมันขยายเชี่ยเพนโดล่าเบนไอสัตว์ไอเพนโดล่าไอเทมโทษซอแบดลักเฉาซอ6มั้งครับ เข็มขัด3รอบแล้วซอ6ไอโซ6โลคู่กับสินเฉาติงตองเฮียเกมไอสัตว์ไม่เก็บลูเชียนไหมเหรอเก็บลูเชียนไว้ทำไมเก็บลูเชียนไว้ทำไมเมนูผมคือลักคาตาหรือเอ้ยลักผลไม้แบกหรือคาตาแบกเก็บลูเชียนไว้ทำไมซอซูเลอร์เหรอเฮ้ยกระทะวะตรงเนี้ย นั่นน่ะ ผมได้กระทะ เมนูเกมหน้าครับ ขออนุญาตเมนูเกมหน้าครับ ขอโทษด้วยนะครับมันยังคงเป็นกฎเหล็กของ Nakama อยู่นะครับผมขอโทษเหล่าคน donate มาด้วยครับผมขอโทษจริงๆครับ ผมใช้คำว่าขอโทษจริงๆ ผมขอโทษเพราะคุณต้องให้อภัยผมนะคุณต้องรู้ว่าทำไมใช่ปะกฎข้อที่1แอดมินมากกว่าเมนู เพราะคุณต้องให้อภัยผมนะคุณซีซ่าแล้วก็คุณเลิฟแคทนะครับผมขอโทษจริงๆว่ะ มันไม่ได้ว่ะเราคิดดูถ้ารอบนี้ผมเปิด Gambit 5ไวอ่ะผมสามารถเอาพวก Gambit รอบแรกผมกี่รอบ12เนี่ยผมสามารถเอาตาสัญลักษณ์มาหมุนหา Gambit ได้อีกตอนแรกทางผ่านตอนนี้ทางหลวงเหรอ <laughs> ตอนนี้ทางตรงและขาดใครนะขาด Y ขาด Y ได้ Gambit 5แล้วเนี่ยแล้วก็ item เดี๋ยวหาของแอชรอปะคาเคนนะโห Boom baby boom baby ปะกะปะกะ boom baby แต่จริงก็ไม่ค่อยได้ดีใจนะได้วายมันต้องได้แอชเว้ยเพราะว่าบอร์ดถ้าผมต้องเปลี่ยนผลไม้ ซินด้าด้วยซ้ำมั้งถ้าเกิดจะให้มันสังหารได้อะไอ้นี่โบนัส star กูไม่ได้เปิด Star Guardian กูหยิบมาทำไมวะเนี่ย <laughs> เข็มขัดของรักแอดมินใจเพชรใจเพชรคืออะไรก็ Crystal Gambit ไงตั้งชื่อภาษาขยันตั้งชื่อภาษาไทยซะด้วยรอบหน้าฟรีโลแอส 2%ครับโอ้โหเก่งเกินเดี๋ยวผมเปลี่ยนผลไม้ไปให้ จันหน้าดีกว่า งั้นผมเล่นแค่6รอบปะ คือตอนนี้ต้องเปลี่ยนผลไม้เว้ยถ้าอยากชนะอ๋อแต่เดี๋ยวแพ้ไปก่อนช่างมันก็คือเล่นรอบหน้าให้แพ้แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนผลไม้เพราะผมอยากฟาร์มแต้มแล้วผมไม่ได้อยากแพ้หรือว่าเราเล่น9รอบ9รอบกูก็ตายดิ <laughs> 9รอบก็ตายดิน้องเก็บ526สถิติใหม่นะครับเก็บ526แต่ว่าไม่มีแอชนะ I want Ash ผ้าคลุมไปไหนผ้าคลุมเก็บดาบกัน แม่งไม่ได้ผ้าคลุม ไม่เอากุนซูผมไม่ใส่กุนซูแอดแล้วแต่มี IE อ่ะ IE ได้ผมใส่คาเคน IE นะผมเลิกเล่นบิวแอดกุนซูไปนานแล้วหลังจากที่คาเคนมันปรับมาผมเป็น IE คาเคนอันหนึ่งเดดเบดก็ได้แรงๆเดดเบดจอกเกาะเล่น9ก็รอบแล้ว9รอบก็เดือด9รอบก็ได้พีใดแล้วไม่กลัวตายไงคืออยากเล่นน่ะ ไม่กลัวมันตาย9รอบรีเลือดรีเลือดรีเลือด รีเลือดไป9รอบได้ กลัวตายก่อนจะได้เล่นไงถ้าเกิดทำแบบนั้นอ่ะผมมีวายใช่ปะขายจันหน้า40เนี่ยสังหาร12ครั้งผมสังหารไป2ตัวเองอันนี้แต้มอะไรวะเนี่ยมันคือแต้มอะไรวะเนี่ย151ผมดูไป151คือ131เอ้ย135เอาไปก็ได้ ลูกกะลี โอ้ยอย่างน้อยได้เทมเว้ย ไม่เอาไม่เอา เอาอะไรเนี่ยเอาตังค์อะอย่างน้อยเราได้ไอเทม โลทีหนึ่ง แอชขาดเลยนะที่ผมอยากได้แรงๆอีก1ชิ้นใช่ไหม ไม่อยากรอ อย่างน้อยเอาไคสะไป สังหารนิดหน่อยเมื่อกี้ผมได้รางวัลอะไรวะ ได้รางวัล2 บาทกับชิ้นส่วนไอเทมชิ้นหนึ่งมันไปไม่ถึง170อะถ้าเล่นอีก3รอบอะอีก3รอบมันจะเลยไปเป็น250เพราะถ้าถึง170กับ210มันมีโอกาสได้ตะหลิวกระทะเล่นแบบนี้ดิเฟสังหารไป4อยากรีบผมอยากรีบสังหาร12ก่อน 41เป็นไปได้ปะวะ เป็นไปได้ปะวะเพราะว่าเป็นไปไม่ได้แล้วกูเจออาลีลูเดนเพราะถ้าเป็นไปได้อะผมจะได้เอาตราอีกอันหนึ่งมาหมุนเล่นตา12อะ12นี่มีโอกาสได้ตราเยอะที่สุดนะเพราะว่า16มัน1ใน3ใช่ไหมแต่12มันคือ50-50อะถ้าผมได้ตรามาเอารอตาไปหมุนเลยตัวไม่ใช่แกมบิดสังหารนับไหมนับนะนับเปล่าวะนับดิไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ใช้คำว่าไม่รู้แล้วกันผมไม่ชัวร์เพราะผมก็ไม่เคยมานั่งเล็งนั่งมองว่า มันต้องเป็นตัวแกมบิดหรือเปล่านึกว่าจะไม่มีมีมเพิ่มแล้ววันนี้มีมีมอีกแล้วเหรอมีมเยอะจังดาบร่วมเกมพลิกผมต้องได้แอชเท่านั้นเลยหรือตะหลิวหรือกระทะ <laughs> โอ้แม่งไม่มีแอชด้วยวะแอชขาดเลยนะจอเกาะ ธนูได้ ใส่จอเกาะนะ IE คาเคนจอเกาะ แรงๆไม่มีแอชเลยเราก็เป็นได้แค่ไอแกมบิด5ที่ไม่มีแอชมันจะไปเก่งตรงไหนครับทุกคนช่วยตอบผมเท ลงเอาซูพีมเซลครับทุกคนแล้วก็ดอกเบี้ยเราจะหายไปอะ แคร์ปะขายตะเวนเนี่ย <laughs> หิวเวลามาหิวแต้มเหรอหิวดอกเบี้ยครับลาการ3ดาวแล้วเหรอด่าน35เนี่ยนะหยิบ time skip มาเพื่อขึ้นเลเวล6หยิบ dupe มาเพื่อ roll ค่อนข้างนวัตกรรมนะครับ หยิบ time skip ขึ้นเลเวลเยอะเหรอพี่ ก็แค่ skip มาเลเวล6ครับ แล้วเลเวล6ทำอะไรเหรอพี่ก็เลเวล6มันสามารถ roll ซายากับลากันได้ไงครับ ผาละมนโรเซลโซเวนไม่เก่งผมเคยหยิบแล้วโคตรกากเลยสัตว์ ไม่ถึกเลยตายไวชิบหายเอาจะตายแล้ว ไม่ใช่โลตั้งแต่ด่าน3เวียดนามสไตล์ฮิตกันตั้งแต่ด่าน3อะ ตัว2บาทค่าเฉลี่ยฮิตด่าน41 42 43ไอ้นี่ไม่35ฮิตแล้ว ตังเหลือ20บาทขาดแต่เขาขาดสายยากเยอะนะแต่ไม่น่าใช่ปัญหาปะสุดท้ายลากันก็ทำให้เก็บเงิน50กลับไปใหม่ได้ผมว่าลากันถ้า nerf ต้อง nerf ไอ้นี่ออกเว้ย nerf damage ออกคือมันไม่ heal กับ damage อะอาร์คแองมันทำให้ตัวมัน heal แรงไม่ nerf heal นั่นแหละสัตว์ ไม่ต้อง nerf บอก damage อะ ใครอะคนดูใครอะ ใครอะ spot ผมคือรอบหน้าขึ้น8แอดไม่2ดาวแพ้แล้วนะผมรู้เลยไม่มีหมัด ไม่ได้หมัดได้ผ้าคลุมสัตว์ หมุนยังไงมาให้ได้ผ้าคลุม2อันวะ
We have the momentum.
หมุนยังไง ให้ได้ ผ้าคลุม2อัน
Battle boils the blood. I love a challenge.
อ่ะแพ้ละ แค่นี้ก็แพ้ละครับดูง่ายๆดูง่ายๆไม่ต้องดูอะไรเยอะแยะครับแต่แอชไม่มีแม้แต่หนึ่งแอชเฮ้ย ตาปะโอ้ยตาหมุนตาหมุนทีเดียวเลยถ้าตาหมุนทีเดียวคนดูทีเดียวทีเดียวทีเดียว อันเนี้ยทีเดียวเลยได้ปะทีเดียวทีเดียวอยู่คนดูทีเดียวอยู่นี่คือความหวังของเราทีเดียวอยู่ โอ้โห ไอ้เหี้ยทีเดียวอยู่อ่ะ ทีเดียวอยู่อ่ะน้อง แต่ก็ต้องยังต้องแอชอยู่นะ แอชอยู่นะ คือต่อให้ทีเดียวอยู่อ่ะแต่อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน
I don't miss.
เจอได้เฮีย เฮีย แม่งเอ้ย มีคนโกงโกงอะไรน้องกว่าผมจะเจอแอชฮัลโหลขอร้องเหอะและแอชดาวเดียวมันชนะจาก Gambit 7ได้เหรอยากอยู่เด้อต้องให้ขึ้นเสียง ลึกสุดใจอุตส่าห์ต่อไปได้แต้มเท่าไหร่ แต้ม8แต้ม8ไม่มีตราแต้ม8ผมไม่มีตราสัญลักษณ์ item ต้องอยู่ที่สเวนถูกแล้วนะเพราะว่า Gambit 7ให้เลือด500ถ้าสเวนผม2ดาวอยู่คนเดียว เหลือจอก่อจอก่อไหนหมัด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  ได้อะไร เอ้ยเอโค2ดาวขอบคุณครับอย่างนี้ขิงมาครับไม่ขิงครับขิงทำไมอ่ะ
Righteous retribution.
ไหนหมัดอ่ะ ไอ้เหี้ยหมัดอยู่ไหน ตีทิ้งเก็บยาวๆนะครับเผื่อเราต้องแบบต้องตีตาสัญลักษณ์เยอะๆหรือว่าใส่จอเกาะข้างหน้าไปเลยถ้าใส่จอเกาะข้างหน้าแอชก็เหลืออะไรอ่ะเหลือจะแอนเซเลเยอร์ไม่ก็เลดบัฟใส่ จอเกาะข้างหน้าก็ได้ทั้งนั้นโลแอส2อ่ะคนดู ผมหยุดโลไม่ได้เว้ย ผมเล่นมาบ่อย Gambit อะ ได้ไซล่ามา เพราะแอดไม่2ผมหยุดโลไม่ได้ แต่อย่างน้อยไซล่าได้ damage แทนซินด้ามันไม่ปลอดภัยอ่ะมันไม่ได้บูชิดเหมือนตอน Gambit 7ที่ได้ amp 35% อ่ะ ไอ amp 35แอดดาวเดียวก็เล่นได้ นี่ amp 20มันเล่นไม่ได้อะ damage ไม่พอ มีแต่เลือดขาด2ตาตาเป็นรอเรือนะตรานะครับถ้าต่ออาตาก็จะเป็นอวัยวะนะมีตะหลิวปะ มีแอชผมหยิบแอชเอ้ยแต่มีไซล่าเฮียมีทั้งแอชมีทั้งไซล่าเลยอ่ะคนดู มึงต้องหยิบไซล่าอยู่แล้วปะ มีคนเล่นแอดเหรอ no 0แอด0แอด0แอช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  เดี๋ยวนะมีแต่ reroll เหรอ reroll reroll standard standard reroll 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 standard สองคนเหรอ2หรือ3เมื่อกี้ Gambit ที่ปรับมามันเล่นง่ายขึ้นไหมปรับอะไรมา คำถามคือปรับอะไรมา เก็บลูกแก้วเร็ว ถ้างั้นแอดผมสอง ผมไม่รอแล้วส่งคาเคนไปเลย สัก
I'm not here to make friends.
ต้องแอชสองเท่านั้นอะ ถึงหยุดโลได้อะ ไม่เจออะฮะแม่งไม่แพ้แอชด้วยซ้ำไอ้สัตว์ คาเคนสองอันเราก็จะได้ attack speed สองอันปะ 80% แล้วเรามี double strike ตีเบิลได้ในแอชคนก็ไม่เล่น นั่นน่ะเด็ผมเหลือสองชีวิตอะ ได้ดุบเล็กมา ดุบเล็กต้องเก็บสเวนมั้งเนี่ยถ้างั้นอะ ต่อไปแต้มเท่าไหร่ แต้ม12คนดูแต้ม12อีกครั้งครับ แต้ม12อีกครั้ง <laughs> อย่าลืมว่า12เนี่ย 50% ในการได้ตราสัญลักษณ์นะครับนั่นอะไรเนี่ย ผมต้องเก็บสเวนยาวๆเนาะ เพราะว่าได้ดุบมาไปทำสเวน3พี่ลองขึ้นเสียงอีกรอบดู มันจะตายแล้วน้อง เหลือ2ชีวิตเอง มันจะไม่ได้เล่นเอานะ เสียวๆใครสาดาเลสไม่สาไม่น่ากลัวมัน skill แอดมันติดไอ้นี่เลยนะคาเคนตอนมันเป็นธนูปิ้วๆๆยังไม่ทันเต็ม20เลยชนะเลยสัตว์เต็มละ <laughs> ไม่ทันเต็ม20แม่งชนะละฟีโลสรุปแอชไม่ฮิตไซล่าบัมฮิตแทนครับ ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ถ้าอย่างนี้โอเคอยู่นะ ถ้าอย่างนี้คุยกันได้นะครับ แม่ง จับคู่เพิ่มไปซะ <laughs> คือจับคู่เพิ่มอ่ะมันดีตรงที่ว่าผมสามารถเก็บตังค์แล้วไปรอขึ้น9ได้ แล้วพอแพ้ตาหนึ่งปุ๊บค่อยโลเพิ่มอะไรอย่างน้อยมันจับคู่ให้แค่นั้นแหละครับ อย่างน้อยๆมันยังจับคู่ให้อ่ะ มันยังอุ่นใจยังอุ่นใจ เราสังหารในตัวหนึ่งเราจะได้ตาสัญลักษณ์นะ 50% ตา อยากได้ธนู ไม่ได้ธนูมีธนูไหมไม่มีธนูเหมือนเดิม ผมไม่มีตัดฮิวอ๋อนี่ตัดฮิวมาแล้ว แล้วผมอยากหาอะไรให้ไซล่าจริงๆอยากหากุนซูให้ไซล่าวะนี่ก็ได้ แล้วรอเผื่อบอยสตาร์อาร์คแองบาบาบาหมายถึงที่มันปรับเพิ่มแต้มมามันเล่นได้เหมือน patch แรกๆไหมก็ยังครับยังไม่เที่ยวเท่า patch แรกแต่ก็กลับมาเล่นได้แล้ว คนนี้ legend board วารัตไม่2อะ legend board มันแพ้ Gambit 7อยู่แล้วนะแต่ Gambit 7ต้องแอด2นะถึงจะชนะ legend board ผมชนะเขาได้จริงปะเนี่ย <laughs> ปกติแล้วเนี่ยเราได้เอ้ยแล้วลูกแก้วมันลอยไปนู่นน่ะที่แทนที่ผมจะเก็บแล้วได้ตาสัญลักษณ์แล้วตาสัญลักษณ์มาหมุนรอบนี้เลยกลายเป็นว่าถ้าได้ลูกแก้วมาแล้วมันเป็นตาสัญลักษณ์เท่ากับว่าเราเสียหนึ่ง turn ในการไอ้นี่เลยนะ ผมจะเสียหนึ่ง turn ฟรีๆเลยนะ นี่ผมเสียหนึ่ง turn ในการหมุนตาสัญลักษณ์อ่ะหมายถึงถ้าเราได้ตาสัญลักษณ์จริงๆอ่ะเนี่ยเห็นปะ เห็นว่าเสียหนึ่ง turn ในการหมุนตาสัญลักษณ์อ่ะ โอ้โห ลูกแก้วลอยตั้งแต่แรกไม่ลูกแก้วผมว่าเขาตั้งใจครับคือเขาไม่อยากให้ลูกแก้วไปอยู่ในสนามบอร์ดคนอื่นเว้ยเขาอยากให้ลูกแก้วอยู่ในสนามคนที่เล่น Gambit เท่านั้นเพราะว่าเวลาลูกแก้วมันอยู่ในบอร์ดอื่นมันไม่ยอมลอยกลับมามัน bug ผมว่าอันนี้ไม่ใช่ bug อันนี้เขาตั้งใจ อันนี้เขาทำถูกแล้วมันหมุนใช่เหรอมันหมุนเหรออ๋อเออว่ะอ๋อเออมันหมุนอ๋อใช่ใช่ใช่ เพราะว่าจริงๆมันต้องเป็นตา duelist โอเคใช่ครับใช่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับเพราะว่าเราไม่มีโอกาสได้ตราสัญลักษณ์อื่นนอกจาก duelist กับ strategist โอเคใช่ใช่ผมเก็บทันมั้งเก็บทันตอนก่อนเริ่มไงตอนเราลอยกลับมา มาสหาสามยังไม่ไหวอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ตัวเฮียอะไรไม่ได้สัส เคาะตาเลยไหมเคาะทำไมอ่ะสุดท้ายก็ต้องขึ้นเลเวล10อยู่ดีนะรีบเคาะไปไหนอ่ะลองตอบผมก่อนว่า เอาตอบคำถามเมื่อกี้ผมก่อน เคาะตาเลยไหมอ่ะเคาะแล้วไงต่อครับสมมติได้ Gambit แล้วไงต่อ Gambit ก็อาจจะ drop ใคร drop วายลงตัวอื่นไม่มีตัวลง ลองตอบดูครับลองตอบดูลองคิดแล้วตอบดูครับไม่มีประโยชน์นะการเคาะตาสุดท้ายคุณจะ Gambit 10คุณต้องเลเวล10ด้วยซ้ำนี่ผมเลเวล8นะครับ dummy ก็ไม่มีนะครับ ผมเคาะทำไม อย่างเนี้ยถ้าอยากชนะเอาลูชาดอใส่ J4 ดีกว่า แบบอย่างน้อยเพิ่มลูชาดอให้บาร์มอะไรเงี้ยเคาะตาไม่เห็นประโยชน์หาเลย ประโยชน์เป็นศูนย์นะติดลบด้วย โอ้ผมแพ้อีกรอบมันเนี่ย โอเคแต่เจ็บน้อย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 อ่ะรอบหน้าขึ้น9ได้ละขึ้น9ต้องฮิตทั้งบอร์ดแล้วนะครับ งั้นเราตายได้เล่นแต้ม12นะแต้ม12กลับมาอีกรอบแล้วตา duelist จริงๆก็แค่หยิบตาสัญลักษณ์นะ <laughs> ถ้าถามผมว่าผมหยิบตาสัญลักษณ์ยี่หรือหาของไซล่าวะ จะหาทำไมล่ะของไซล่าน้อง <laughs> หยิบตาสัญลักษณ์สิวะ <laughs> ว่าล่ะก็แค่หยิบตาสัญลักษณ์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ สุดทางครับ เฮ้ยดุบเหรอเฮ้ยครบแล้วป่ะเนี่ย ครบป่ะวะผมไม่ได้นับอะ โอเค เฮ้ยลืมลงบริเวณ ไม่แล้วทำไมแอดไม่ส่ง โห โห โหกูแพ้ทุกตัว แต่มีสเวน3มาให้อภัยได้ ผมให้อภัยสเวน3ตรงนี้ ตาย อุ้ยไม่ตาย เล่นแบบเสียวอะมาดิ เล่นแบบเสียวอะ ผมดูเอลซีไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยเอาตาไปหมุนอีกทีถ้าเกิดจะทำ10ไอ้เชี่ยมึง2ดิเดี๋ยวนะผมดุกไอ้นี่มาเอาตังมาหมุนก่อน เอออย่างน้อยไซล่ากูส่งดาวเว้ย จริงๆไซล่าส่งผมต้องเปลี่ยนผลไม้ให้ไซล่าวะ Mana Rush กับผลไม้เพิ่ม ไปเลยเป็น duel 4นะตอนนี้ ต่อไปแต้ม12นี่ไงชนะครั้งนี้แต่ว่าลูกแก้วมันลอยกลับบ้านโอ้โหแล้วผมมาเจออาลีลูเดน ลูกแก้วลอยกลับบ้านมาแล้ว แต่อาลูลูเดนก็ปิดสเวน3ไม่ได้หรือเปล่า อย่าแค้น โอ้ เมื่อกี้ถ้าหัวใจถึงแอสนะกูตายเลย อ๋อดับโฟเมื่อกี้ถ้าหัวใจแอสเอ้ยถ้าหัวใจอาลีถึงแอสอะผมตายเลยเว้ยแม่งจะพอกเด้ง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 ตายหมดเลยบอลเลยไอสัตว์เกือบตาย ได้ duel มาอีกบาม2นะครับบาม2ตรงนี้ บาม2เลยนะผมเปลี่ยน Gambit มาให้ ลีซิน แอชไปไหนมันไม่มีคือผมว่าผมขึ้น Gambit ติดไม่ทันเกมน่าจะจบก่อน <laughs> ตอนนี้เกมน่าจะจบก่อน Gambit 10ไม่น่าทันเพราะว่าแอชยังไม่2เลยฮัลโหลนี่กู duel 6แทนเลยป่าวะ มานี่ ไม่ต้องละ10อะ เซล อะถ้าแอช2น่ะค่อยคุยกันได้หน่อย อันนี้ขอตี เอาหู <laughs> ฮ่า ค่อน ข้างเก่ง ผมบอกเลยว่าอันนี้ก็เก่ง นะครับเราไม่ Gambit 10แต่เรา Duelist 6แล้วเราไปตรงนี้ แอด duelist บวก ไซล่า duelist ตรงนี้ ปาบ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  legendary อะไรไม่รู้จัก ตา duelist อีกไม่ใช้ตา duelist แล้วนะครับ เพราะว่าเราจะปล่อยยาวๆนะครับผม ที่เหลืออยู่ไหวกับผมหรือเปล่าแค่นั้นเอง <laughs> ผมขอถามว่าที่เหลือ ไหวกับผมเปล่า แค่นั้นนะครับจริงๆ Gambit เราขาดกีตาร์นะ1 2 7 8default มันมี7 8 9 Gambit มันใช้กี่ตาวะผมงงว่ะ7 8อ๋อขาดอีก2ตาสัญลักษณ์นี่ว่ะ ขาดอีก2ตาสัญลักษณ์ต่อไปได้แต้ม22 22ไม่ได้ตาอันนี้ทำจริง3ป่ะไม่ได้ทำเราขาด2ตาสัญลักษณ์ด้วยซ้ำไปครับไปครับ จริงๆอยากเก็บผมเก็บแจนเบลไว้ได้คนดู เผื่อดาบร่วมมันดันมีตะหลิว ไป เอ๊ะเหมือนคนอื่นเลือดไม่พอเล่นกับเราวะ <laughs> คนอื่นเลือดไม่พอเล่นกับเราวะตกไซล่าดิไซล่า duelist 6อ่ะใครก็เคยเห็นบ้างอ่ะ ใครเคยเห็นไดล่า Duelist 6บ้างอะผมคนนึงเพิ่งเคยเห็นอะ เอ็ดลอดก็ถ้าเขาเจอร่างปลอมถ้าคนนี้เจอร่างปลอมผมคนนี้เจอร่างจริงเกมจบแล้วครับ เกมจบแล้วเกมจบแล้วครับฉันชนะแล้วฮ่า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 ผมกลัว J4 โดดนะเราจะหน้าเย็นเงี้ย ให้ไอ้นี่มันฟรีๆฮ่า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 เกมได้จบลงแล้วอยู่ที่ว่าเขาเจอใครอ๋อเขาเจอกันเองถ้าเจอกันเองยังเหลืออีกหนึ่ง turn ให้เล่น <laughs> ไม่แต่อีกหนึ่ง turn มันก็ขึ้นเลเวลไว้นี่ไม่ได้อะ มันก็ขึ้นเลเวล10ไม่ได้ไม่มีตังค์เหรอ ไม่มีตังค์อ่ะน้องต่อให้เหลือหนึ่ง turn ก็ไม่มีประโยชน์อะไร เผลอๆอีกคนกดยอมด้วยซ้ำ เจอ Duelist 6ไปสู้ยังไงสู้ยังไงผมถามจริง ไม่มีภาพเอาอะไรมาภาพ เอาเมื่อกี้น่าหยิบ Edge of Night ช่างมันหยิบอะไรกูก็ชนะเหมือนกันเหลือบอร์ดอะไรครับเหลือบอร์ดวารัส ไม่มีตาสัญลักษณ์ให้หมุนมีดูดเลือดปะวะ ไม่มีหยิบของแทงเวก พี่ชายจะสู้ยังไง สู้ไม่ได้หรอกนะตาสัญลักษณ์มัน ไม่เรื่องเลย <laughs> สู้ไม่ได้หรอกนะพี่ชายตังค์หมดแล้วพี่ชายทำอะไรไม่ได้เลย พี่ชาย Attack Expert กับ Unstoppable แต่ผมมันคือเหนือขั้นแบบ Beyond ไปแล้วอะ GG นะคะพี่ชายขออนุญาตเลยแล้วกันขออนุญาตไปจับผมต่อให้ไม่โลหลีซิน2ดาวด้วย เพราะคิดว่ายังไงก็ช้าอยู่แล้ว บาม Duelist ตรงนี้ กับตรา Gambit damage amp 20 เปอร์สเวนไม่ยอมล้มนะครับวารัสก็ปิดสเวนผมไม่ได้และเป็นที่เรียบร้อยครับ สบายสบายครับ สบายสบายอาจจะมีเสี่ยวนิดหน่อยนะครับที่เราเจอแอช2ดาวช้านะครับเรียกว่าแอช2ดาวช้าปะ เรียกว่ามึงไม่ต้อง2ดาวแล้วก็ได้นะ เพราะว่าไซล่า2ดาวก่อนมึงแบบมึงช้ามากอะ ทำเมนูสู่ในคลิป <laughs> อันนี้ใคร donate ขอเมนูนะครับไม่มีอะเดี๋ยวแต่ว่าแอดมินมันมาเดี๋ยวผมว่านี่คือสิ่งที่โกงที่สุดแล้วมั้งแบบไม่มีใครชนะได้อะหมายถึงว่าGambit แต้ม12มันได้ตาสัญลักษณ์ใช่ไหมครับก็คือหมายถึงว่าได้ตาสัญลักษณ์แล้วทำ Duelist 6อะไม่มีใครชนะได้ <laughs> มันแรงเกินอะแบบแรงจากไซล่าถึกจากบาร์มถึกจากจาวันโฟถึกจากลีซินปิดไม่ได้อะ impossible ไซล่าบาร์ม2ดาวก่อนแอชคิดดู ชื่อคลิปทางผ่านสู่ทางลับเฮ้ยจริงๆเกมเนี้ยผมดวงดีได้12บ่อยมากเลยนะผมหยิบตาสัญลักษณ์มาเอง1อันใช่ไหมเดี๋ยวนับตาสัญลักษณ์ก่อน1 2 3 4 5มีตาสัญลักษณ์5อันผมหยิบ1อันแปลง1อันอ๋อผมได้3อันก็นับว่าดวงดีอยู่ดีเพราะปกติค่าเฉลี่ยที่ผมเล่น Gambit 5ผมมักจะได้ตาสัญลักษณ์ประมาณ2อันไม่ค่อยถึง3อันอันนี้ได้มาเอง3อันได้3หยิบ1ผสม1แล้วก็หมุนมาเป็น duelist แม่งทั้งหมดเพราะว่าขึ้น Gambit 10ไม่ได้แล้ว เลือดไม่พอเลือดไม่พอผมไม่โทษใครเลยผมโทษคนนี้คนเดียวอะ จุดเวอร์สุดคือตอนหมุนตา duel แล้วกลายเป็นตาแกมใช่ใช่อันนั้นก็เวอร์อันนั้นเวอร์สุด ก็คือที่ได้ตาสัญลักษณ์ครั้งแรกแล้วแม่งหมุนมาเป็น Gambit เลย อันนั้นเวอร์มากเวอร์สุดแต่ผมไม่โทษใครเลยนะครับที่ทำให้เราได้ Gambit 10ไม่ได้ผมโทษคนนี้คนเดียว ผมโทษพี่คนนี้คนเดียวนะครับคือถ้ามัน2ดาวตั้งแต่เลเวล8อะเชื่อผมไหลยาวไปนานแล้วผมลายยืดไปนานแล้วผมไม่ต้องมานั่ง roll ไซร่า2ดาวด้วยผมไม่ต้องไปนั่ง roll สเวน3ดาวด้วยผมนั่งหลับแล้วอะแม่งไม่2ดาวสักทีไม่ยอมมาแบกสักทีใช่มาไวแม่งเวล10ไปแล้วไอสัตว์ ไม่มาสักทีขึ้น9ก็แล้วก็กว่าจะมา เหมือนแบบมาฉุดลังแบบไปอย่าพึ่งนะ Gambit 10อย่าพึ่งอย่าพึ่งอุ้ย Gambit 10พี่อย่าพึ่ง ยังไม่ให้ไปนะยังก่อนนะ Gambit 10อะยังไม่ให้เล่นไม่ได้เล่นสักที